ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าได้รับยาฟรีแปลว่าอะไร ฝันว่าได้รับยาฟรีเนี่ยแปลว่าท่านจะได้รับข่าวดี ท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของท่าน แต่มันมีคนคอยอิจฉาริษยาทำให้คุณรู้สึกเบื่อ ให้ระวังถูกคนอิจฉาทำไสยศาสตร์ทำของสาปแช่ง คุณรู้สึกเบื่อ คุณรู้สึกเซ็ง ให้ระวังมีคนอิจฉาริษยาทำคุณไสยมนต์ดำ ท่านมีดวงที่จะได้รางวัล มีเกณฑ์ที่จะได้รางวัล ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ถ้าหากเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย จะมีคนยกย่องนับถือมาก ท่านจะหาเงินได้เยอะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยจากเลขความฝัน ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยจากเลขความฝัน เลขนำโชค เลขนำโชค เลขนำโชคของท่านนะคะ 981 981 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ